สวัสดีค่ะเพชรปรับปราหน้าเป๊ะนะคะตอนนี้กำลังจะเดินสวยๆนะคะที่หมู่บ้านตัวเองนะคะกำลังจะไปซื้อเกี๊ยวมากินนะคะแต่ไม่รู้ว่าเกี๊ยวพร้อมหรือยังคะ เอา20 บาทค่ะ แยกน้ำจิ้มค่ะอันนี้นะคะคือเกี๊ยวหน้าหมู่บ้านเพชรชี่เองนะคะร้านป้าผู้ป้าอะไรนะ ป้าดาอยู่อีกสักพักป้าดาจะเข็นไปขายที่หน้าโรงเรียนไตรคามแล้วนะคะเลิศเวอร์นะคะเนี่ยเป็นเกี๊ยวแบบนี้นะคะไม้ละเท่าไหร่นะ3 บาท
3 บาท 7 ไม้ 20
ขายดีเวอร์ค่ะ หาเงินก่อนนะ ฝนก็ตกทุกวันเนาะทำร้ายคนทำมาหากิน
ใช่ใช่ <laughs> ใจร้ายเลยฝน ใจร้ายมากเลย
เพชรชี่เป็นลูกค้าของป้าดามาตั้งแต่เพชรชี่เรียนม.1 ม.2 ม.3 นะคะนานมาก สมัยก่อนตั้งแต่สมัยเพชรชี่อยู่บ้านหลังเก่าจนบางคนมีลูกมีเต้าไปหมดแล้วนะคะดิฉันก็อยากจะมีลูกแหละแต่ฉันมีไม่ได้
บางคนมันมีลูกแล้วนะ ทำไมไม่มีล่ะทำไมมี
ดูสิ ไม่ต้องเอาเยอะนะคะแตง โอ้ยสามีขับรถมาแล้วพุ่งมาแล้วค่ะ ขับมาด้วยความเร็วแรงสูง ไปไหน นางไม่แคร์ดิฉันเลยอะ โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ได้แล้วเกี๊ยว7 ไม้ 20เราไปทานกันนะคะขอให้ทุกคนมีวันที่สดใสนะคะเพชรชี่รู้นะคะว่าเพชรชี่เป็นคนที่สวยมากแล้วก็แรงมากแล้วก็มั่นใจมากด้วยนะคะเมื่อวานมีโอกาสได้โพสต์รูปไปรูปหนึ่งใน Facebook นะคะถามทุกคนว่าทำไมถึงเลือกที่จะติดตามตุ๊ดคนนี้นะคะก็ได้คำตอบที่เลอค่าทุกคอมเมนต์เลยนะคะเอาเป็นว่าเพชรชี่รักทุกคนค่ะคิดถึงทุกคนนะคะแล้วก็คิดถึงใครบางคนด้วยเป็นพิเศษนะคะแต่ขอไม่บอกแล้วกันว่าเป็นใครนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์ไปหาเกี๊ยวมากินกันนะคะสวัสดีค่ะ